The Shadows พลิกเงา เล่าเรื่อง ขอเสนอเรื่องสั้นที่มีชื่อว่า ชั้นต่ำ ลมหนาวในฤดูเหมันพัดพาความเย็นปกคลุมทั่วบริเวณ เสียงจิ้งหรีดกรีดปีร้องระงมราวกับมีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งไมค์ทองคำณท้องทุ่งแห่งนี้ในกระท่อมปลายนาหลังน้อย สมคิดจัดการกับความหนาวเหน็บด้วยการค่อยๆละเลียดเหล้าขาวลงคออย่างช้าๆเพื่อให้ได้รับความละมุนหอมหวานอย่างเต็มเปี่ยมเพราะไม่ได้ลิ้มรสของมันมานานแสนนาน พลางครุ่นคิดถึงช่วงเวลาอันเลวร้ายของชีวิตในทัณฑสถานด้วยข้อหาฆ่าผู้อื่นด้วยเจตนา ด้วยความที่ทางบ้านค่อนข้างมีอันจะกินและเป็นลูกชายผู้สืบตระกูลเพียงคนเดียวทำให้เด็กชายสมคิดถูกเลี้ยงมาแบบตามใจจนเสียนิสัย เมื่อเริ่มโตเป็นหนุ่มสมคิดก็ได้สร้างวีรกรรมไว้มากมาย แต่พ่อแม่ก็คอยตามเช็ดตามล้างทุกครั้งไป เขาจึงไม่เคยลังเลที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน เริ่มตั้งแต่เป็นจิ๊กโก๋ชกต่อยตีรันฟันแทงไม่เว้นแต่ละวัน หรือจะเป็นการตัดช่องย่องเบาทั้งที่เมื่อดูฐานะทางบ้านแล้วสมคิดไม่จำเป็นต้องขโมยของใครเลย แต่ชายหนุ่มก็ทำไปเพราะว่าความสะใจเท่านั้น สะใจเมื่อได้เห็นคนอื่นเดือดร้อน หรือจะเป็นการฉุดหญิงสาวชาวบ้านไปกระทำชำเราด้วยความคึกคะนองก็เป็นสิ่งที่บุพการีต้องตามเสียเงินเป็นค่าสินไหมไปไม่น้อย จนถึงวันหนึ่งวันที่ทำให้ชีวิตของสมคิดเปลี่ยนไป คือวันที่เขาได้รับแจ้งว่าพ่อกับแม่ของเขาเสียชีวิตกระทันหันด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ แรกทีเดียวนั้นเขาก็เสียใจในฐานะของความเป็นลูก แต่เมื่อนึกถึงมรดกที่พ่อกับแม่ทิ้งไว้ให้แล้วความเศร้าก็แปรเปลี่ยนกลายเป็นความสนุก เงินมากมายก่ายกองเขาจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องมีคนมาคอยบ่นคอยด่า แม้จะมีมรดกกองโตแต่ด้วยวิถีนักเลงใจใหญ่เพื่อนฝูงและลูกสมุนที่ค่อนข้างเยอะ สมคิดก็ละลายทรัพย์ด้วยสุรานารีและการพนันและเพียงไม่นานหลังจากนั้นเขาก็หมดตัว ทั้งบ้านรถและโฉนดที่ดินหลายใบถูกจำนำไว้ในบ่อน แม้เขาจะเป็นนักเลงใจกล้าเพียงใด แต่สมคิดก็ไม่โง่พอที่จะตุกติกกับเสี่ยพุทธเจ้าของบ่อนผู้มีอิทธิพลระดับจังหวัด เป็นอย่างกลอนบทหนึ่งที่ว่าเอาไว้ว่าเมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายหมอง เมื่อสมคิดเฟื่องฟูนั้น เพื่อนฝูงหลายคนก็คบหา ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยชอบนิสัยของสมคิดสักเท่าไหร่ แต่ก็ก้มหน้าก้มตายอมๆไป อย่างน้อยก็พอจะได้กินได้ใช้อยู่บ้าง เมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมา มาบัดนี้ สมคิดที่กลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว เพื่อนฝูงที่เคยมีก็หายไปทีละคน จนสุดท้ายก็ไม่เหลือสักคน แต่ในวันที่เลวร้าย ดอกไม้ก็บานบนยอดภูเขาไฟ เมื่อสมคิดได้เจอกับโบ หญิงสาววัยใกล้เคียงกัน ซึ่งเป็นลูกของแม่ค้าในตลาด ชายหนุ่มตกหลุมรักหญิงสาวตั้งแต่แรกเห็น สำหรับสมคิด โบเปรียบเสมือนกับไม้เท้านำทางของคนตาบอด แรกทีเดียวนั้น เมื่อสมคิดตั้งท่าว่าจะสานสัมพันธ์กับโบ ก็โดนเธอปฏิเสธทันที ด้วยเหตุผลที่ว่าสมคิดขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของการเกกมะเรเกเร แต่ด้วยความรักที่มีต่อหญิงสาว สมคิดก็ค่อยๆกลับเนื้อกลับตัว เพื่อหวังจะพิชิตใจของโบได้ เขาคิดว่าโบก็เริ่มมีใจให้เขาเรื่อยๆ จนถึงวันหนึ่ง วันที่เหมือนโลกทั้งใบพังทลายลง เมื่อสมคิดรู้ข่าวว่าโบกำลังจะแต่งงาน ความเสียใจบวกกับความโกรธทำให้สมคิดคนเดิมกลับมา ในงานวันนั้น ขณะที่แขกในงานกำลังรดน้ำสังกันอย่างชื่นมื่น สมคิดถือมีดโบวีคู่ใจบุกเข้าไปในงาน โดยไม่มีใครได้ตั้งตัวทัน เขาจ้วงแทงคู่บ่าวสาวหลายครั้ง จนทั้งสองแน่นิ่งไป เลือดไหลทะลักออกจากบาดแผลฉกรรจ์ทั่วร่าง งานมงคลกลับกลายเป็นงานเศร้าโศก เสียงร้องไห้ของพ่อแม่และญาติของเจ้าบ่าวเจ้าสาวระงมไปทั่วทั้งงาน เมื่อตั้งสติได้ แม้จะเคยเกเรมาแค่ไหน แต่เขาก็ไม่เคยฆ่าคนตาย นี่คือครั้งแรกของสมคิด ไม่ได้แล้ว เขาต้องหนี เขาไม่อยากจะเข้าไปอยู่ในคุก พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกด้วย จะทำยังไงดี เขาจะทำอย่างไรดี ความกลัวทำให้สมคิดตัดสินใจเข้าพึ่งใบบุญของเสี่ยพุทธ ด้วยนิสัยบ้าดีเดือดของเขาที่ถูกใจเสี่ยพุทธมาแต่ไหนแต่ไรแล้วทำให้เสี่ยพุทธรับสมคิดไว้เป็นสมุนมือขวา หน้าที่หลักคือการคุมบ่อนการพนันของเสี่ยผู้มีอิทธิพล หรือแม้กระทั่งการคุมการขนส่งยาเสพติด ซึ่งเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของเสี่ยพุทธ แล้วก็มีอีกหลายครั้งที่เสี่ยพุทธให้สมคิดไปจัดการกับคู่แข่งทางธุรกิจ นั่นก็คือการฆ่านั่นเอง ด้วยความอำมหิตที่เป็นทุนเดิม บวกกับการที่มีผู้มีอิทธิพลหนุนหลัง สมคิดรู้สึกชื่นชอบการพรากวิญญาณออกจากร่างผู้คนอยู่ไม่น้อย แม้โลกจะหมุนไป เทคโนโลยีใหม่ๆจะเข้ามาแทนที่ แต่สมคิดชื่นชอบการปลิดชีวิตของคนด้วยมีดโบวี่คู่ใจ ที่เปรียบเสมือนเพื่อนแท้ที่เหลืออยู่ เขาคิดว่าการฆ่าคือศิลปะ และการที่ได้เห็นเหยื่ออ้าปากพยายามฮุบเอาออกซิเจนราวกับปลาหมอที่ขึ้นมาฮุบเอาอากาศเป็นภาพที่สมคิดชื่นชอบอย่างยิ่ง แผลพรุนตามร่างกายรอยกรีดลึกตัดหลอดลมที่ลำคอเหยื่อทุรนทุรายช่างเป็นภาพที่สวยงามจริงๆแต่โลกนี้ก็ไม่มีอะไรยั่งยืนเมื่อบ่อนของเสี่ยพุทธโดยทลายลงด้วยฝีมือของผู้กำกับผู้ตรงฉินที่ย้ายมาใหม่ เขาไม่ยอมรับเงินใต้โต๊ะจำนวนมหาศาลที่เสี่ยพุทธเสนอให้ท้ายที่สุดแล้วเสี่ยพุทธก็โดนจับกุมและเมื่อตำรวจรื้อคดีต่างๆในเขตปกครองขึ้นมาทำใหม่ ปรากฏว่าเสี่ยพุทธคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการตายของคหบดีหลายคนในจังหวัด และเมื่อหัวเรือใหญ่โดนสอยไปแล้วมีหรือที่สมคิดจะรอด สมคิดโดนรวบตัวได้ที่บ้านพักในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแต่ด้วยการต่อสู้ทางกฎหมายบวกกับความอ่อนปวกเปียกของกฎหมายบ้านเมืองทำให้สมคิดถูกตัดสินจำคุกแค่35 ปีแต่พอติดจริงๆแล้วก็ไม่เท่าจำนวนที่ถูกพิพากษาและในวันนี้เขาก็ออกมาแล้ว ความหนาวเหน็บในคืนนี้มาลายไปสิ้นและทดแทนด้วยฝนหลงฤดู สมคิดนั่งฟังเสียงฝนภายนอกกระท่อมและจินตนาการว่ามันคือน้ำตกใหญ่ใจกลางอุทยานกลิ่นของฝนโชยมาทำให้สมองสดชื่นบางทีสมคิดก็คิดว่าชาติที่แล้วเขาอาจจะเกิดเป็นอึ่งอ่าง เขากำลังรอเวลาทำภารกิจแรกนับตั้งแต่ออกมาจากคุกและเมื่อผ่านคืนนี้ไปเขาก็จะล่องหนไปสักพักพร้อมกับเงินก้อนโต สมคิดจินตนาการไปถึงวิสกี้ราคาแพงสาวสวยนุ่งน้อยห่มน้อยนั่งขนาบข้างและชีวิตดังราชาที่เขาขาดหายมานานแสนนานขอเพียงแค่ภารกิจในคืนนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี หมวดโก้นายตำรวจหนุ่มใหม่ไฟแรงผู้ยึดมั่นในจรรยาบรรณของตำรวจถูกสั่งย้ายมาประจำการในพื้นที่ธุรกันดารเนื่องจากความไม่ยอมอ่อนข้อให้กับความอยุติธรรมใดๆทั้งสิ้นทำให้นายตำรวจหนุ่มผู้ได้รับฉายาว่าไอ้หมาล่าเนื้อชนต่อเข้าอย่างจังเมื่อเขาเข้าขัดขวางการลำเลียงยาเสพติดของนักการเมืองใหญ่ประจำภาคเหนือ สุดท้ายผู้พิทักษ์สันติราษฎร์น้ำดีจึงถูกกลั่นแกล้งโดยถูกส่งมาประจำพื้นที่ในเขตชนบทในแถบภาคอีสานตอนบนแห่งนี้ และวันนี้เขาก็ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าอาจจะมีการก่อเหตุขึ้นในค่ำคืนนี้ หมาล่าเนื้ออย่างเขาไม่อาจที่จะอยู่เฉยได้เมื่อได้กลิ่นของเหยื่อ ตั้งแต่ย้ายมาเกือบสัปดาห์นี่คืองานแรกของเขาและเขาจะพลาดไม่ได้เป็นอันขาด นาฬิกาบอกเวลา 23:30 น.เหล้าขาวหมดขวดแล้วและใกล้จะถึงเวลาที่สมคิดต้องลงมือ ที่หมายอยู่ไม่ห่างจากรังหนูโสโครกของเขามากนักสมคิดจึงเลือกที่จะเดินลัดทุ่งไปยังที่หมายและไม่ลืมที่จะเหน็บมีดโบวี่เล่มโปรดของเขาติดตัวไปด้วย ชายผู้มีอดีตอันชั่วร้ายมองความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอย่างใจเย็นทุ่งนาเขียวชอุ่มในลำธารมีน้ำไหลเชี่ยวสมคิดนึกถึงคำที่เคยได้ยินมาว่าพระเจ้าคือผู้สร้างโลกเขานึกขำในใจและคิดว่าที่จริงแล้วมนุษย์ต่างหากที่สร้างพระเจ้าขึ้นมามันไม่มีหรอกบุญไม่มีหรอกบาปไม่มีหรอกสวรรค์หรือว่านรกใดๆคนเราตายไปแล้วก็คือจบสิ้นสิ่งที่ควรศรัทธาคือเงินต่างหากเงินเท่านั้นที่จะทำให้เรามีความสุขได้ เมื่อหมวดโก้ได้กลิ่นของความไม่สงบที่จะเกิดขึ้นเขากับจ่าก้อนและชุดสืบสิงห์พยองจึงไปดักซุ่มห่างจากจุดที่มีผู้แจ้งเบาะแสไม่ถึง100 เมตร เมื่อนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืนสิ่งที่เขาคาดไว้ก็เกิดขึ้น สมคิดเดินมาหยุดอยู่ตรงริมรั้วบ้านหลังเป้าหมายข้างในยังเปิดไฟสว่างอยู่เขาควักยาเส้นขึ้นมามวนอย่างใจเย็นแล้วจุดสูบพลางคิดถึงวันพรุ่งนี้เงินกองโตความสบายสุรานารีใบหน้าที่แดงก่ำด้วยฤทธิ์ของเหล้าขาวหนึ่งขวดใหญ่ทำให้เขาดูเหี้ยมเกรียมราวกับกวนอูในสามก๊ก ผู้หมวดครับ จากก้อนกระซิบผู้บังคับบัญชาเมื่อเห็นสมคิด อย่าเพิ่งจะ รอมาลงมือก่อนเราจะได้จับได้คาหนังคาเขา หมวดโก้สั่งการอย่างมืออาชีพ แต่ว่า ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นจ้าทำตามที่ผมสั่ง เมื่อบุหรี่หมดมวนถึงเวลาแล้วสมคิดไม่รอช้าเขาเดินดุ่มๆเข้าไปในเขตรั้วบ้านหลังเป้าหมายประตูหน้าบ้านแง้มอยู่อย่างเป็นใจเขาเปิดผางออกโดยไม่รีรอแล้วย่างสามขุมเข้าหาเหยื่อที่นั่งอยู่ตรงหน้าผู้โชคร้ายสั่นด้วยสัญชาตญาณเมื่อเห็นบุคคลข้างหน้าคือสมคิดไม่จำเป็นต้องถามไม่จำเป็นต้องทักทายสมคิดมุ่งไปยังเหยื่อข้างหน้าแล้วจ้วงแทงไม่ยั้ง จังหวะนั้นเองหมวดโก้กับจาก้อนบุกเข้ามาในบ้านโดยทันทีตำรวจที่เหลือก็กระจายกำลังกันปิดล้อมบ้านที่เกิดเหตุไว้สมคิดหันมาเจอนายตำรวจหนุ่มก็ลุกผึ่งขึ้นด้วยความตกใจใบหน้าของเขาถอดสีกำลังจะวิ่งหนีโดยหารู้ไม่ว่าขณะนี้ตำรวจได้ล้อมบ้านไว้หมดแล้วไม่มีทางหนีสำหรับสมคิดคืนนี้ไม่ใช่คืนของเขา เมื่อเห็นดังนั้นหมวดโก้ก็กระโจนเข้าล็อกตัวสมคิดไว้อย่างทันท่วงทีหลายคนวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงแต่สุดท้ายก็โดนจับได้ทั้งสิ้น โถ หมวด นี่ลุงเพิ่งจะแทงตาแรกเองนะเนี่ย สวยจริงโว้ย ฉันอุตส่าห์แทงต่ำเอาไว้ ได้กินแล้วแท้ๆ นานๆมีคนงงๆมาเขย่าไฮโล ว่าจะกินหมูสักหน่อย เฮ้ย สมคิดสบถอย่างอารมณ์เสีย ไปไปลุง ไปเสียค่าปรับซะดีๆ ไม่ต้องมาบ่นเลยนะ แกขนาดนี้แล้วทำไมไม่นอนอยู่บ้านเนี่ย หมวดโก้กล่าวกับชายชราด้วยสีหน้าอมยิ้ม คำเตือน ไฮโลเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะจ๊ะ และหากท่านชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ The Shadow ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ